สบายดีท่านผู้ชม พู้นอ้อมไปพู้นแล้วดาว เออ ไปพู้น ตอนนี้เฮาอยู่ที่โฮงเฮียนบ้านนาหอยปังเนาะพี่น้อง บ่ได้เห็นโฮงเฮียนเขาเจ้า จักสิแม่นจักปีเลย เกือบ 20 ปีเลยแหละ ตอนนั้นนะเฮาหลงทางเข้ามา พอดีเฮาสิไปอำเภอนาตาล สิไปท่าประชุมหั้นแหละ แล้วพ้อเจ๊สายแดก แล้วลุงหั้นแหละ ลาวไปส่งเฮา แล้วละพาเฮาเข้ามาในนี้ แต่กี้มันเป็นโฮงเฮียนอัน ม. บ่แม่นติ อุ๊ย คนคือมาหลายแท้สู หึ อายเด้อกู อายเด้อกูว่าซั่น เอ้า มีขายขนมนำอีกบ่ มีขายขนมนำ อันนี้ นี่ นี่ จับดู เออ ขายขนมนำเนาะ มีครูจักคน เก่งๆ ว่ะ บ่แม่นถิ่นเฮาเลย
พี่น้อง
เอาลงอยู่ได้
มาเลยมา โอ้ย โยกไปได้ ออกแห้งแล้ว
ในความน่าฮักของเด็กน้อย <coughs> ปาดโธ่
ออกมา
น้องไผลูก หึ น้องไผ เจ้าของโรงเรียนของ ป.ใดล่ะ ป.5 อ๋อ ป.5 พี่น้อง
ป.5 ป.4 ป.3 ป.2 ป.1 อนุบาล เป็นหยังจะเอาผู้ใหญ่ออกก่อน อยากให้ผู้น้อยนั้นฮู้ว่าเฮ็ดแนวใดฮับ
เด้
ได้แล้วว่ะ บ่ว่าสิไปสอนอีก ฮับของขวัญ
<laughs>
เฮียนมาแล้วก็ต้องจื่อ ฮะ อีงตามเพิ่นพุ้น เพิ่นสิเอาเรื่องอะไรครับ แก้ เออ ได้แล้ว
อาจารย์ อันรวมทั้งเบิดนี่มีนักเรียนจักคนเนี่ย
นักเรียนทั้งหมดทั้งอนุบาลมันตกอยู่ 80
ปาดโธ่เนาะ หลายเนาะ โดย โดย
แต่หลังกูปีมัน 100 ปลายเด้อาจารย์
อ๋อ
100 ปลาย นักเรียน 2-3 ปีมานี่หลุด
โดย
น้อยเข้าอีก
โดย โดย โดย
อีหยังนะมาให้เอาพูดไปไว้อยู่หัวรถใช่ไหม
80เพิ่นว่ารวมทั้งอนุบาลนำ ก็เป็น อันนั้นอยู่เดะเนาะ ก็น่ารักเดะ
โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เพิ่นจะได้ทำการมอบน้ำแล้ว มันสิเป็นหมี่พี่น้องเพิ่นจัดเตรียมไว้
ชุดกีฬานักเรียนเด็กน้อย ก็สิพอดีอยู่พอกัน ตอนไปเฮ็ดกระทั่งเพิ่นว่าป.5ลงมาเขาก็ ชุดในครูก็มี6ชุด ชุดนักเรียนก็25ชุด
ฝากไว้ก่อนเด้อ
นางเอกพี่น้องนางเอกนี่นางเอก บ่ได้สนนำไผสิหลายสิ
อะหยัง
บ่ได้ย้านพี่น้องหลายจำได้ก็บ่มีย้าน ยืนหนึ่งเลย
เอาพักก่อน พี่น้องเอ้ย เบิ่งน้องน้อยเฮาก็บางคนก็ดีใจสิได้กิน บางคนก็หน้ายุ่งแล้วเดี๋ยวนี้หิว
หิว เพิ่นทาแจกน้ำพี่น้องเดี๋ยวถ้า โอเคพี่น้องเพิ่นเริ่มแล้วเริ่มแจกน้ำ
ตอนนี้ก็แม่นนักเรียนป.5
ในนักเรียนป.5 พี่น้อง แต่ก่อน นักเรียนเดี๋ยวนี้ก็อายุก็สิน้อยๆๆลง นักเรียนก็ แบบว่าอายุกันบ่หลายปานใดพี่น้อง ป.5 แต่ว่าอยู่รุ่นเฮานี่อายุหลายเติบ อายุ ป.5 10 กว่าปี 14 13 14 ปี
10 ปีให้จบประถม
คือบ่ถ่าย เป็นนำพี่น้อง
ความสุขของเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
เออ
แบบนี้แหละ
ความสุขของเด็กน้อยคือแบบ
โอกาส
โดนๆ มีโอกาส
แต่เฮาน่ะบ่ได้เคย บ่เคยแบบจะได้มีโอกาส
บ่มี คือสมัยเฮามันก็
แบบนี้นะ นี่นะ ไอ้นี่ มันบ่ความอ้วนนะ
เฮ้ ลงทีบแล้ว
สุดหล่อพี่
เออ
อ้ายเขามินนี่
อ้ายบ่เนี่ย
ลูกป้าเนี่ย
เออ เด็กน้อยพี่น้อง เห็นรอยยิ้มของเด็กน้อยที่ได้ฮับ
นั่นก็คือนางฟ้าของเฮานั่นน่ะ คือสีขาว นางฟ้า
เบิ่งรอยยิ้มพี่น้อง เบิ่งรอยยิ้มของเด็กๆ เบิ่งรอยยิ้มเด็กๆ ก็
คนหันหัว
ผู้ให้ก็ดีใจเนาะ ผู้ได้ฮับก็ดีใจ
คนลูกเลย คนลูกเลย
ปอได้ดีนะ
5 4 3 2 ได้พันนี้
ฮะ
ลูกของน้อง เออ เจสุ ลูกเขาใส่นี่ ฮะ ลูกใคร บ่ยอมลงอีกไหม
นี่พี่น้อง บ่ได้
อ๋อ เหี่ยแล้ว สองเหี่ยเลย
สอ สอ สอ
เด้อ นางบอลคือเก่าเด้อ นางบอล นางบอล
ความสุขของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
จนบ่มีมือจับ
จนบ่มีมือจับซั่น โอ้ จับบ่ไหว
มา มาพี่
ลงไปก่อนเนี่ย โอ๊ย บังดู จะบ่อยากฮอด
เหลือได้บาดนี้ เดี๋ยววันนี้นะ
โอ้ย ล้นแล้ว ล้นแล้ว ดีใจแทนน้องๆ พี่น้องเอ้ย ที่มีผู้ใหญ่ใจดี ดีใจแทน ตื้นตันแทน เอาใส่ถุงนั่น แม่ค้าแจกเองเลยถุงน่ะ บ่ได้ยาก <laughs> นักเรียนก็หลายเติบ หลายกว่าบ้านเฮาเนาะ เพราะว่ามันเป็นบ้านใหญ่ แล้วก็หลายบ้านมาเข้าในนี้ มันมีฮอดห้อง ป.5 นำเด้
แต่ว่าของมันหลายเกิน มันเหลือ ส่วนที่เหลือแจกครูแจกอาจารย์
ผู้ใดบ่มาโรงเรียน ผู้ใดมาขาดโรงเรียนแล้วเพิ่นบ่ได้ให้ได้ เข้าใจแล้วบ่ อันนี้แล้วผู้ขาดมันก็บ่ได้ บ่ได้คืน
ขาดดูก็เอาคืนเด้อ
เดี๋ยวนี้เข้าไปแล้วมาพากันขาดโรงเรียน เข้าใจแล้วบ่
เจ๊ยืนอยู่กลางดูสิ ถ่ายรูปเลย
ดีใจเลย ตบมือชมเชยเพิ่นดูโลก
ต่อไปตั้งใจเรียนเด้อทุกคน ถ้าอยากได้อีก เข้าใจบ่ เมื่อเล่นตะเกียบเบิ่งน้ำเด้
หันหน้ามาสิถ่ายรูปนี่ ยืนอยู่หั่น ถ่ายรูปให้นี่
ผู้ใดเล่นโทรศัพท์ ได้ข้อมูลตัวเลขมาแล้ว ครูจะส่งให้เพิ่นแล้วบ่ให้จักเทื่อ เข้าใจแล้วอ่ะ โทรศัพท์ก็สิให้เพิ่นยึดไว้อีก
เอา
เอาไปให้ตำรวจ
<laughs>
เด้อ บ่ให้เฮ็ดแบบนี้นะ คันผู้ใดอยากได้ ตั้งใจฮ่ำเฮียน ผู้ใดเฮียนเก่งให้หลายกว่าเก่า เข้าใจแล้วบ่ ฉะนั้นจังว่า อันท้ายสุดนี้เนาะ เอาอวยไซให้พรทางฮองนายบ้าน พร้อมด้วยคณะ และก็บรรดาทีมงานของเจ๊ดอน และแก้ว ที่ได้พานำทีมงานเอาวัตถุอุปกรณ์การฮ่ำการเฮียน เวียกงานกีฬา เข้ามาช่วยโฮงเฮียนของพวกเฮา จงมีสุขภาพเข้มแข็ง มีอายุมั่นขวัญยืนเนาะ
สาธุ สาธุ
ต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงในไวนี้ ขอให้ร่ำรวยเบิดทุกผู้ทุกคน หวังว่าโอกาสหน้า บรรดาญาติพี่น้องที่อยู่ทางไกลและอยู่ใกล้ คงจะอุปถัมภ์ค้ำชูโฮงเฮียนของพวกเฮาให้ดีขึ้นตื่มเนาะ เอา ขอขอบคุณขอบใจหลาย
<laughs> เข้ากล้องพอดี ภาพหลังของงานพี่น้องเอ้ย นางทุ่มเทส่ำใด นางทุ่มเท แล้วนางกะเทถิ่ม เอ้า <laughs> ขอบใจพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามนะครับ ขอมอบขอบใจ ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อุปถัมภ์ค้ำชูในกิจกรรมในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนเนาะ อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้กันหลายๆ ตลอดปีตลอดไปเด้อเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า